เนมเข้าแซสบเซบเนมเข้าแเสบเซ็บเแซบเบเบ ใบางามงามเนาะพี่น้องพักอีเลิศเนาะโดยก่อนจะกิ่นเขาก็มาเก็บพักก่อนเนาะจะกิน่นเนมเข้าวเนาะมาเก็บพักอีเลิศ์งามพักอีเลิศ์งามไปพันเนาะพี่น้องเนาะพักสดๆดจากสวนเขาเอง สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องป้องปายมดสุขุมสุคนเด้อเนาะวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วกับซ่องเป็ดชาแนลเนาะปอเป็ดลาลาดันเองเนาะวันนี้ก็จะชวนพี่น้องมากินพันแหนมเข้าน้ากันพี่น้องเนาะวันนี้เนาะไปซื้อซอยมูเนาะคนเปิดห้านคนเปิดห้านอ่ากับเข้าอัานอาหารเนียวอยู่เน่กินเลยเนาะซื้อซอยเพลินอุดหนุนกันเนาะแล้วก็มากินอยู่ส่วนตัวเองเลยเนาะบรรยากาศด้านหลังก็จะมีดอกดาวเคือง งามๆเนะาะธรรมชาติธรรมชาติพี่นะ้องมีเป็ดมีไก่กะมีเป็ดมีไก่แดงแหละเนาะเออแล้วก็มีพังอเลอร์เนาะที่ว่เก็บเองแด้เนาะซื้อเปิ่นมาก็ได้อยู่แต่ว่าเก็บเองอยู่ส่วนตัวเองก็มีบักหลายๆเนาะแล้วก็มีหมาก้ำนมเนาะปลูกเองเนาะเนาะอยู่ส่วนตัวเองหมาก้ำนมเนาะภาษาไทยบักยางแล้วก็มีกล้วยน้ำเนานะกล้วยไข่เนาะเอาละบบว่าอะไรยาหางเด้อมามากินน้ำกันพี่น้องสัก,สก น้ำกันมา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 คำเลขแหกม,นมันคนใส่อันนั้นพร้อมคนใส่หนังอ่ส้มหมูพร้อมเด้เห็นว่พี่นอ้องพันแบบนี้เนาะใส่อหอมลาบน้ำ ำเลขแหกมานอืมอืมแซบ่บสมพร้อมมูว่างแหกฟังลำได้ขายดีได้ขายดีดยดบริยูได้เสาเราเราเห็ดแซ่บอีหลีนะแซ่บแซบพี่นอ้อง สุดหนึ่งสาวพันกลีบส่งหมื่นกลีบนั่นเองเนะาะกาบประมาณเจ็ดสิบบาทที่บอกเนาะหกสิบกว่าบาทรือเจ็ดสิบนี่แหละเนาะเพราะว่าเงินมันขึ้นเงินเราตกต่ำของใกล้กจะคำละยุงมาแล้วพี่น้องเอาละเนาะบัว้าหลายละเดอ้อสิกินลละเดอ้อวันนี้คําที่ส่งมาแซ่บๆนั่นกันพี่น้องพันใช้พักมันแซบ่บ ทำแล้วยุงมาแล้วยุ้งจะไรกัดเลยเนี่ยนี่ฝ้าบดแน่พี่นอ้องเซ่บสมว่าอี๋อได้สมแล้วโฆษณาอี๋อมูงเฮานะ่เยเราเพิ่งดูได้เขาพี่นอ้องเส็ดน้ำบบทันคนมาต่อแถวซื้อว่าจะในแม่นความเราแท้มันแซ่บ

กิ่มคำแต่กระแซบเี่เนอะอืมอืมพักนามงาม Hãy subscribe cho kênh หอมร่าบใจเนาะบางห้านก็มีมักปีน้ำแล้วก็พักสมิกน้ำชน้องใจอืมเหี้ยฮะกล่องเซบไว้เฮี้ย แ่บทุกคำเต็มปากเต็มคำอืมอืมอืม,อม ครับเอนอน่งไปน่งมาปวดขาเดี <c oughs> ๋บอกเลยว่าบงบอกถึงความเ่าแล้ว <c oughs> น้องโดนนมาได้ปวดขาฟ <c oughs> ังมันเถอะยอมหับความจริง <c oughs> กินแซบแบบบ้านๆพี่นอ้องแซบือกันแซบือกันอื เป็นคำได้ก็แซ็บยัมยมี yummy yummy。 คำว่หนึ่งตายคำเข้าคำเข้าแล้วตายกอีกคำหนึ่งคำหนึ่งนะคำหนึ่งจะได้เบรกละพี่น้องไปดังไฟหนึ่งข้าวต่อ <c oughs> คำละ มาเป็ okay. นมักเพ็ดม,มักเพด็ดอยู่น้ำหอสมสมแนมหมูนะคำหนึ่งแล้วกินแล้วย,นะยังไหนหนึ่งตั้มจ้านะกินแล้วลว่าจังไปให้เรนะียก Mứt Ý đang có gì kịp đằng con Nó xăm คำนละอืมโอเคเนาะทำผุดท้ายแล้ว โดยแล้วนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะเสมมาพอควรแล้วเนาะเดี๋ยวมาพบมาพ่อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อเมื่อหนามากินน้ากันใหม่เด้อพี่น้องเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบใจหลายๆเด้อเนาะขอบใจทุกการรับชมเด้อเนาะแซบแซบเนาะลานมงเอาเองเองนาะแซบเนาะแหนมะเข่าเนาะคันแหนมเข่าใส่หนังหมูแซบหลายเนาะขอบใจเด้อทั้งพี่น้องทั้งฝั่งไทยอะไรยุโรปนาเด้อเนาะขอบคุณค่าขอบคุณทุกาทการรับชมนะคะเนาะ Thank you so much for watching. ขอบใจห,หลายๆเมื่อหน้าพบพ่อกันใหม่บายบายแต่ว่ามากก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์ขันภูมิ้งริ้งกริ้ง,ง,งกรเนาะกดแชร์ให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจเนาะในการที่คลิปต่อๆไปเนาะ